สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัชระ โยตาศรี
ผมชื่อเด็กชายสิทธิพล ยอดแดง
หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญา คล่องจริง
วันนี้ผมจะมาถอดความรู้เรื่อง เข่งสร้างอาชีพ โรงเรียนบ้านท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ความรู้ วัสดุอุปกรณ์ ลวดลายการสน ขั้นตอนการทำ ประโยชน์ การดูแลรักษา การตลาด การทำบัญชี การประชาสัมพันธ์โฆษณา คุณธรรม ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความรับผิดชอบ ความวินัย ความอดทน ความประหยัด พอประมาณ ความเหมาะสมกับช่วงวัย ป.4 ถึง 6 วัตถุดิบเหมาะกับท้องถิ่น การจัดสถานที่ในการทำที่เหมาะสม การใช้เวลาที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ มีเหตุผล สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น วัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติในท้องถิ่น สร้างอาชีพ มีรายได้ มีภูมิคุ้มกัน มีการวางแผนขั้นตอนการทำ การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ตรวจสอบความพร้อมการใช้งานอุปกรณ์ การวางแผนการตลาด การจัดจำหน่าย
การเศรษฐกิจ วัสดุทำมาจากธรรมชาติ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ทางด้านสังคม การบูรณาการวิชาความรู้กับปราชญ์ชาวบ้าน การทำงานร่วมกัน <coughs> มีความ การมีเครือข่ายโรงเรียนและชุมชน ทางสิ่งแวดล้อม เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ธรรมชาติ ไม่มีสารตกค้างในสิ่งแวดล้อม ลดขยะ นำเศษวัสดุมาทำปุ๋ย แยกขยะ 3R ทางด้านวัฒนธรรม <coughs> อนุรักษ์และเห็นคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
ศาสตร์สากล ศึกษาค้นคว้าจากหนังสือ ตำรา งานวิจัย อินเทอร์เน็ต แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ศาสตร์พระราชา ข้อที่ 1 ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อที่ 2 ระเบิดจากภายใน ข้อที่ 4 ตามลำดับขั้นตอน ข้อที่ 8 ประหยัดทำเองได้ ข้อที่ 10 มีส่วนร่วม การเปิดโอกาสให้มีการแสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในชุมชน ข้อที่ 13 การใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ข้อที่ 15 การปลูกป่าในใจคน ต้องเห็นคุณค่าก่อนที่จะลงมือทำ ข้อที่ 17 การพึ่งตนเอง ข้อที่ 18 พออยู่พอกิน ข้อที่ 19 เศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่ 20 ซื่อสัตย์สุจริต จริงใจต่อกัน ข้อที่ 21 ทำงานอย่างมีความสุข ข้อที่ 22 ความเพียร ข้อที่ 23 รู้รักสามัคคี ศาสตร์ภูมิปัญญา สอบถามข้อมูลจากผู้ปราชญ์ท้องถิ่น พระบรมราโชบาย ด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ เป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG เป้าหมายที่ 1 ขจัดความยากจน เป้าหมายที่ 3 ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคน เป้าหมายที่ 4 ส่งเสริมโอกาสในการเรียนรู้ เป้าหมายที่ 8 ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 12 สร้างรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ข้อที่ 15 การส่งเสริมมีการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนของระบบนิเวศบนบก
วันนี้ผมขอจบการถอดความรู้เรื่อง เข่งสร้างอาชีพเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี้ดิฉันนางสาวนุสราศรีแก้วอ่อน ครูโรงเรียนบ้านท่ามะนาว วันนี้จะมานำเสนอการถอดบทเรียนในฐานการเรียนรู้เข่งสร้างอาชีพนะคะ ก็จะเริ่มจากความรู้อันดับแรกก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการใช้วัสดุต่างๆ ว่าใช้วัสดุอะไร แล้วก็ขั้นลวดลายการสานแล้วก็ขั้นตอนการทำแล้วก็จะใช้ประโยชน์ การดูแลรักษา การตลาด แล้วก็การทำบัญชีใช้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์งานของเรานะคะ ความรู้เสร็จก็ต้องมีคุณธรรม คุณธรรมที่เด็กๆน่าจะได้ก็คือว่าการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ก็ความรับผิดชอบ ความอดทน แล้วก็ความประหยัด ซึ่งเด็กๆจะต้องได้จากสิ่งได้ทดลองทำในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทางด้าน ความพอประมาณ ความพอประมาณทางด้านนี้ก็คือว่า พอประมาณทางด้าน การจัดเตรียมจัดหาวัสดุ ก็คือวัสดุของเรามีในท้องถิ่นมีธรรมชาติ พอมาทางด้านสถานที่การใช้แล้วก็เวลาในการใช้นะคะ ความมีเหตุผลในการทำมีเหตุผลในการทำก็คือว่าเราต้องการต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา แล้วก็เพื่อมีรายได้นะคะ แล้วก็สร้างอาชีพของเรา ก็การสร้างภูมิคุ้มกัน การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือว่าเราต้องศึกษาข้อมูล การเตรียมความพร้อมในขั้นตอนการทำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราในการทำงานที่ดีนะคะ แล้วก็ทางด้านวัตถุเศรษฐกิจ ทางด้านเศรษฐกิจ ก็เป็นวัสดุที่ทำจาก ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติในท้องถิ่นของเรา แล้วก็จะสามารถนำมาสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเราได้ ทางด้านสังคม ทางด้านสังคมเราก็จะเป็นการ สืบสานครูภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ ที่จะต่อยอด ในการทำแล้วก็เป็นการสร้างสัมพันธ์ชุมชนต่อกันนะคะ ทางด้านสิ่งแวดล้อม ทางด้านสิ่งแวดล้อมเนื่องจากเป็นวัสดุที่ทำจากธรรมชาติ ก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ทางด้านวัฒนธรรม ก็จะเป็นการ สืบทอดเพื่อให้เห็นคุณค่า แล้วก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ แล้วก็ได้ จากแหล่งเรียนรู้ในภูมิปัญญาในท้องถิ่นของเราด้วย แล้วก็ในหัวข้อต่อไปนะคะ ก็จะได้เป็นทางด้าน ศาสตร์ ต่างๆนะคะทางด้านถ้าจะเป็นศาสตร์สากล ศาสตร์สากลก็จะเป็นการศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นหนังสือเป็นตำราหรือจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วต่อไปจะเป็นของศาสตร์พระราชานะคะ ศาสตร์พระราชาก็จะตรงกับข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ก็จะเป็นการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามข้อมูล จากข้อมูลจากปราชญ์ชาวบ้านก็ดีนะคะ ที่เราจะได้ข้อมูลต่างๆมา ข้อ 2 จะเป็นการระเบิดจากภายใน การระเบิดจากภายในก็คือว่า สิ่งที่เราต้องการอยากจะทำก็คือว่าเราต้องการสืบทอดครูภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา ให้อนุรักษ์ สิ่งนี้เอาไว้นะคะ 4เราก็จะรู้จักการทำงานเป็นลำดับขั้นเป็นตอนนะคะ ข้อตรงกับข้อ 8 ก็คือว่าการประหยัด เนื่องจากเป็นวัสดุในท้องถิ่นทำจากธรรมชาติแล้วเราสามารถทำได้เองหาได้จากท้องถิ่นของเรานะคะ ข้อที่13ก็ใช้ธรรมชาติ สร้างช่วยธรรมชาติของเราก็คือว่าทำจากธรรมชาติก็ช่วยธรรมชาติ ไม่ทำลายธรรมชาติของเรานะคะ ข้อ15ก็จะต้องปลูกป่าในใจคนนะคะ เพื่อให้รู้จักคุณค่าก่อนที่จะลงมือทำให้ช่วยกันอนุรักษ์ ข้อ18ก็จะรู้จักพออยู่พอกินนะคะ19ก็รู้จักเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่10ด้านที่1ก็คือว่ามีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านที่3มีงานทำนะคะแล้วทำให้เรามีอาชีพ และเป้าหมายสุดท้ายก็คือว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG นะคะ เป้าหมายที่1ก็คือว่าขจัดความยากจนให้ในชุมชนของเรามีรายได้ขึ้นมานะคะ สร้างรายได้ขึ้นมา ข้อที่3ก็คือว่าสามารถส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคน แล้วก็ข้อที่4เป้าหมายที่4ก็คือว่าเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ ข้อที่8ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่ยั่งยืน เมื่อเราสามารถทำเป็นทำได้มากแล้วก็จะส่งเสริมเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะเป็นเศรษฐกิจที่ยั่งยืนต่อไปนะคะ ข้อที่12คือสร้างรูปแบบการผลิตการบริโภคที่ยั่งยืนได้ด้วย ข้อที่15ส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนของระบบนิเวศ บนบกของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการถอดบทเรียนเรื่องเข่ง สร้างอาชีพนะคะ ขอบคุณค่ะ